ไม่ต้องถามเนาะฝาชักโครกแต่ทำไมมันเหลืองอย่างนี้ครับ ความร้อนแล้วก็แสงที่เข้ามากระทบมันเนี่ยนะครับเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ตัวพลาสติกเองส่งผลทำให้เกิดคราบสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้มันขาวขึ้นนะครับหลักๆเลยก็คือเหมือนกับการฟอกขาวเป็นหลักนะครับ โอ้โหก่อนจะไปดูว่าวันนี้เราจะไปซ่อมอะไรนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe Mahidol Channel นะครับเราจะก้าวไปสู่หนึ่งล้าน subscribe ไปด้วยกันนะครับไปแล้วครับ เอ้ยไปสิ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างอีกครั้งนะครับวันนี้วันสบายๆบรรยากาศสบายๆนะครับผมจะชวนมาซ่อมอะไรที่มันสบายๆนะครับในห้องน้ำนะครับว้าย ไม่ต้องถามเนาะฝาชักโครกแต่ทำไมมันเหลืองอย่างนี้ครับ งั้นวันนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวจะพาไปดูว่าไอ้ฝาชักโครกเหลืองๆแบบนี้นะครับจะมีวิธีการซ่อมได้ยังไงบ้างวิธีการทำให้มันกลับมาขาวใสสวยงามปิ๊งนะครับน่าใช้เหมือนเดิมได้ยังไงนะครับด้วยงบไม่เกินยี่สิบบาทครับผม มาแล้วครับถอดมาเรียบร้อยนะครับพอถอดมาก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจริงๆมันเหลืองเพราะว่าไอ้เจ้าพลาสติกเนี่ยนะครับที่ใช้ในการทำเป็นอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าฝาชักโครกก็ดีหน้ากากแอร์นะครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในจุดที่มันเจอแสง ยู วี ความร้อนแล้วก็แสงที่เข้ามากระทบมันเนี่ยนะครับเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ตัวพลาสติกเองส่งผลทำให้เกิดคราบสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้มันจากเหลืองๆแบบนี้ทำให้มันขาวขึ้นนะครับหลักๆเลยก็คือเหมือนกับการฟอกขาวเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็คือเป็นไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์หาได้ตามร้านทำผมนะครับหรือว่าหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับบอกว่าไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ผมซื้อเจ้านี่มาเนี่ยนะครับหนึ่งลิตรเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับหนึ่งขวดผมใช้ได้ทั้งบ้านเลยครับผมก็เอาไปใช้กับหน้ากากแอร์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นแป้นคอมพิวเตอร์เก่าๆอะฮะหรือว่าเราใช้มานานเนี่ยพวกนี้มันเหลืองนะครับเอามาใช้งานได้หมดเลยนะครับพวกนี้ฝาชักโครกแบบนี้ผมใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยซีซีผมทาหนึ่งร้อยซีซีผมใช้ได้สิบครั้งหนึ่งร้อยหกสิบบาทวันนี้ผมลงทุนสิบหกบาทเองครับกับการที่จะทำให้ฝาตัวนี้กลับมาขาวเหมือนใหม่เปอร์เซ็นต์สูงต่ำเนี่ยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้หมดนะครับถ้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็แก้ปัญหาได้เร็ว หกเปอร์เซ็นต์ ก็แก้ปัญหาได้ช้ากว่าลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็พอมีเจ้านี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ถุงมือนะครับแล้วก็แปรงนะครับพอทาเคลือบไปเสร็จปุ๊บนะครับผมจะเอาเจ้านี้ไปตากแดดสิ่งที่จะทำให้ขาวได้นะครับก็คือไฮโดรเจนไดออกไซด์แล้วก็แสง ยู วี นะครับกระบวนการนี้นะครับจะเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วทำให้เจ้าสีเหลืองเนี่ยกลับกลายเป็นสีขาวใหม่มีเพิ่มเติมอีกนิดเดียวนะครับก็คือหลังจากทาแล้วนะครับผมจะ wrap ไว้ด้วยพลาสติก wrap นะครับเพื่อทำไม่ให้เจ้าไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์เนี่ยระเหยแล้วหรือแห้งไปนะครับถ้าแห้งปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเกิดเป็นรอยไอ้เจ้าก้อนๆไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์เนี่ยแหละครับแล้วก็หลังจากไป wrap แล้วเอาออกไปตากแดดนะครับจับหมุนซะหน่อยนะครับเหตุผลไม่มีอะไรมากก็เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าแสงแดดมันลงแล้วมันตรงกันแล้วมันตรงนี้ได้รับแสงแรงกว่าตรงนี้อะไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทุกชั่วโมงก็ไปหมุนซะหน่อยนะครับหมุนทีก็เก้าสิบองศาแบบนี้นะครับแล้วทุกครั้งที่หมุนนะครับให้พยายามใช้มือนะครับ เกลี่ยเกลี่ยแปะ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 นะครับก็คือไล่ไล่ไอตัวไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับให้มันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นกระบวนการที่จำเป็นนะครับเพื่อทำทำให้ไม่เกิดริ้วเกิดขึ้นนะครับแต่ผมทำมาแล้วอันนี้บอกตรงๆเลยขาวครับเรื่องริ้วเนี่ยผมยังไงก็ทำไม่ได้นะครับขนาดเกลี่ยแล้วเกลี่ยอีกนะครับแต่สุดท้ายผมได้ Product ผมได้ผลิตภัณฑ์ที่กลับมาขาวเหมือนใหม่ happy มากเลยครับแล้วน่าใช้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมปูแรปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมมีแปรงนะครับก็ทำงานเลยนะครับ ผลการทำเนี่ยไม่ถาวรนะครับก็คือว่าใช้ไปสักพักถ้าเกิดเจ้าตัวชักโครกเนี่ยยังอยู่ที่ใกล้ๆแดดตากแดดเยอะๆนะครับสักวันมันจะกลับมาเหลืองอีกนะครับแล้วเราก็ใช้กระบวนการนี้แหละนะครับในการทำเหมือนเดิมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการใช้กระบวนการแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวพลาสติกมันกรอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำสักรอบสองรอบแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะทำให้พวกส่วนที่มันบางๆเนี่ยแตกได้ตามหลักการแล้วมันมีโอกาสครับผม พอเสร็จผมก็จะคอยตรวจนะครับดูว่าเพราะบางทีทำงานกับแรปยากนะครับเพราะว่ามันเนี่ยหดๆเหี่ยวๆได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นแล้วว่ามีช่องอยู่ก็เดี๋ยวจะดึงมาปิดซะหน่อยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะเอาไปตากคือผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับอาการขึ้นอยู่กับความเหลืองของของตัวชิ้นงานนะครับผมคาดการณ์นะครับอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับแต่อย่าลืมนะครับทุกชั่วโมงก็ไปพลิกไปพลิกเพื่อทำให้ทุกมุมทุกซอกนะครับของชิ้นงานเนี่ยนะครับมันได้รับแสงแดดมันได้รับแสง ยู วี เท่าๆกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับก็แกะ แรปออกนะครับแล้วก็เอาเจ้าฝาชักโครกเนี่ยไปล้างนะครับก็ใช้น้ำยาน้ำยาล้างจานปกตินะครับล้างทำความสะอาดปกติเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ขาวเหมือนใหม่นะครับสภาพอาจจะไม่เหมือนใหม่ซะทีเดียวเพราะว่าตอนมาถึงเนี่ยนะครับมันเยินมากเลยนะครับแต่ความขาวความสะอาดเนี่ยนะครับเวลาไปตั้งอยู่ในโถชักโครกนะครับก็จะน่าใช้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมใช้เวลาไปทั้งหมดห้าชั่วโมงนะครับท่านอาจจะใช้เวลาน้อยกว่านี้สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับตลอดระยะเวลาเนี่ยผมก็เดินมาพลิกเดินมาหมุนนะครับแล้วก็เดินมาเดินมาเพื่อทำให้ทุกส่วนของฝาชักโครกนะครับได้รับแสง ยู วี หรือว่าแสงแดดเนี่ยพอๆกันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และน่าใช้เองได้ที่บ้านท่านนะครับ ฝาชักโครกครับผมชอบทำให้ขาวนะครับเพราะผมชอบนั่งยาวๆเวลาคิดถึงคุณนะครับ ไปได้ไหม <laughs> แล้วพบกับผมอาจารย์แซมได้ใหม่นะครับกับรายการศาลายาการช่างครับเพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เราซ่อมได้ครับ